เกิดมาเป็นเกษตรกรเนี่ยชีวิตมันลำบากมาก เพราะว่าต้นทุนในการผลิตมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในขณะที่ราคาผลผลิตลดลงทุกปี เกษตรกรจะอยู่รอดได้อย่างไรในสถานการณ์อย่างนี้ ผมอยู่ ในวงกรวงการของเกษตรกรมายาวนานผมเป็นเกษตรกร แล้วผมก็พบว่า ทางเดียวที่จะทำให้เกษตรกรอยู่รอดได้ก็คือการลดต้นทุน แต่ เทคโนโลยีที่คนใช้ทุกวันเนี่ยราคาแพงทั้งหมดเลย ราคาพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นทุกปีแต่สิ่งที่จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้ในวันนี้ก็คือเทคโนโลยีที่เหมาะสม เครื่องจักรเครื่องยนต์ที่ สร้างขึ้นมาโดยพวกเรากันเอง ทำกันเองซ่อมกันเองแล้วก็ใช้ได้จริงนี่คือเหตุผลที่ผมมาเยี่ยม โรงงานเล็กๆแห่งนี้ ซึ่งเป็นโรงงานที่ สร้างขึ้นมา โดยชาวบ้านคนหนึ่ง ที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ยากจนมาก่อนไม่ได้รู้อะไรมากแต่เขาสามารถที่จะมาสร้าง นวัตกรรมทางการเกษตรที่น่าทึ่งมาก อันนี้คือสิ่งที่อยากจะ มาเยี่ยมชมแล้วก็รู้จักและอยากจะส่งเสริมให้คนธรรมดาเนี่ย มีโอกาส ที่จะพัฒนานวัตกรรมเพื่อรับใช้เกษตรกรได้มากขึ้นนี่คือโรงงาน เล็กๆที่อยากจะ แนะนำให้พวกเราได้เห็นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โจนครับ
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีนี่คือป๊อปซึ่งเป็นผู้จัดการโรงงานแห่งนี้
<laughs> ครับ ครับผมพี่
วันนี้ก็เลยอยากจะ เยี่ยมชมโรงงานว่า มีอะไรบ้าง
ครับ
มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
โอ้ยินดีมากเลยครับพี่อ่าครับพี่โจนครับ นี่เป็นคันแรกของเราครับผม คือแนวคิดของเราเนี่ยคือว่าทำยังไงก็ได้ให้อ่าทุกคนสามารถเข้าถึงอุปกรณ์การเกษตรที่มีราคาย่อมเยา เราเลยไปมองว่ามันมีรถรถพรวนดินเนี่ย
อืม
สามารถทำอะไรได้มากกว่าการพรวนดิน
อืม
อ่านะครับ เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะแบบไถนาได้ด้วย
อืม
นะครับผมก็เลยอ่าทำเป็นล้อเหล็กขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่พานไถเข้าไป อ่านี่ก็คือสามารถทำนาได้ด้วย อ่าไถดิน
คือ ใช้ ไถนาพรวนดินได้
อ่าใช่แล้วครับ
แล้วข้างหน้ามันมีที่ดันเหมือนรถ
อ่า
แทรกเตอร์เลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ คือบางคนเขาต้องการใช้งานที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
เราก็สามารถทำให้มันสามารถดันดินได้ดันเศษวัชพืชนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกขี้เป็ดขี้ไก่นะดันได้เหมือนกัน
เครื่องเครื่องเล็กๆขนาดนี้ดันได้เหรอ
ดันได้ครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน
อืม
เจ็ดแรงนะครับ
เจ็ดแรงม้า
เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ
มีถอยหลังได้ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็สตาร์ทแบบการใช้เชือกดึง อ่านะครับนี่มีระบบเร่งนะครับที่มือเปิดปิดนะครับพอเรากำเนี่ย
อือหือเปิดปิดอันนี้คือเบรกเนอะ
อ่ามันก็จะเดินหน้า
อืม
อ่านะครับเวลาเราหยุดมันก็ปล่อยมือก็จะหยุดนะครับ
โอ้ท่าทางน่าจะสะดวกสบายมากเลยเนี่ยอืม
อ่า ใช่แล้วครับเล็กกระทัดรัดนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับแรงดี
ผู้หญิงผู้หญิงก็น่าจะขับได้ง่ายนะอย่างนี้เนอะ
สบายครับ
เพราะว่ารถอีแท็กสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราขับปุ๊บ
มันใหญ่ไหมมันใหญ่
เราจะเจ็บกล้ามเนื้อไป
<laughs> อ่าใช่ใช่
อย่างน้อยสัก
เออมันจะเมื่อยหมดเมื่อยเมื่อยหมดเลยอ่า
อาทิตย์หนึ่งแหละ ในการลองขับใหม่ๆนะ
อันนี้เล็กๆสบายๆอ่าครับ
แต่อันนี้มันเล็กมากแต่ว่า มันน่าจะเหมาะ
อันนี้คือ ทำนา
มาก
ทำนาทำสวนทำได้ครับ
อืม
อ่าอีกคันไหมอีกคันนะอีกคันอ่านะครับคันนี้นะครับเป็นคนขี้เมื่อยขี้เกียจเดินครับ
อันนี้นั่งได้ด้วย
นั่งได้ด้วยครับเราทำพ่วงขึ้นมานะครับก็เป็นรถรุ่นเดียวกันเลยนะครับอ่า
โอ้โห ขนาดเดียวกันเลยเพียงแต่ว่ามีที่นั่ง
ใช่ครับแต่ อ่าเปลี่ยนจากล้อเหล็กเป็นล้อยาง
อืม
อ่าเอาไว้สำหรับการเดินทาง
อืม
อ่านะครับนี่นั่งสบายๆเป็น
อันนี้ก็คือ เดินทางไปทุ่งนาโดยไม่ต้องเดิน
อ่าถูกต้องครับ
ไปถึงที่นาแล้วก็เอาเอานี้ออก
ใช่
เราเอาผานมาใส่แล้วก็ไถต่อ
เอาผานเอาใส่เอาล้อมาใส่ก็ทำงานทำเกษตรได้เลยนะครับ
อ่า อ่า โอ้มันสารพัดประโยชน์มากเลยเนี่ยนอก
ใช่ครับหลังคาถอดได้ครับเนี่ยถอดได้
อันนี้ก็ถอดได้
ถอดได้นะครับเผื่อมัน
ถ้าต้องการวิตามินดีมากขึ้น
อ่า
เราก็เอานี้ออกเราจะได้ตากแดดผิวจะได้คล้ำขึ้น
อ่าครับ นั่นแหละครับ ดีมากเลยครับ
อ่า
<laughs> ใช่แล้วครับเนี่ย
ดีเลย โอ้
นั่งสบายมีโช้คด้วยครับข้างหลังเป็นโช้คนุ่มๆอ่าเผื่อ
โอ้โห
ตกหลุมร่องนานะครับ
ตกหลุมตกร่องสบายมาก
อ่าสบายมากครับนี่
<laughs> โอ้มันน่าขี่เล่นมากเลยนะเนี่ย
ครับผมใช่แล้วครับ
ถ้าผมเอาไปไว้ที่บ้านลูกชายผมคงจะขี่แข่งกันทุกวันเลยนะเนี่ย
อ่าขี่เล่นทั้งวันนะครับทำเกษตรยุคนี้มันต้องต้องง่ายครับต้องง่ายต้องสนุกกับมันด้วยครับ
<laughs> โอ้โห
อ่าเราก็เลยพยายามออกแบบให้มัน
อือหือ
สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ
มีโชคด้วยตกล่องตกหลุมสบาย
อืม มีโช้คด้วย ใช่แล้วครับอ่า
แล้วไอ้แผ่นแผ่นนี้เพื่ออะไรวะ
อุ้ย อันนี้เป็นบางบางโคลน
บางคน
มันขับเร็วเพราะมันไอ้ไอ้โคลนมันกระเด็นครับพี่
เร็วจนหนาวเลยใช่ไหมเนี่ย
เร็วจนหนาวเลยครับถ้าไม่ใส่เสื้อแขนยาวนี่หนาวแน่นอนครับเร็วจนหนาว
<laughs>
อืม
โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะพัฒนาได้ขนาดนี้นะ
ครับเนื่องจากเราเราเจอเราคล้ายๆว่าเอาสิ่งที่เราเจอที่เป็นปัญหาที่เราเจอ
อืม
มาประยุกต์กับอุปกรณ์ที่เราทำขึ้นนะครับเราคิดว่าอะไรจะแก้ปัญหาได้ตอบโจทย์ได้นะแล้วก็พยายามดัดแปลงแล้วก็แก้ไขให้มันหนึ่งคันนะให้มันสามารถใช้งานได้หลายอย่างนะครับให้มันคุ้มค่าเงินที่จ่ายไปนะครับ
อืม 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 มันสะดวกสบายมากแล้วก็ อันนี้ก็เจ็ดแรงม้า
เจ็ดแรงเท่ากันครับกับคันเมื่อกี้เลย
อืม เจ็ดแรงม้ามันกินน้ำมันมากไหมเนี่ยเจ็ดแรงม้าเนี่ย
เจ็ดแรงม้าก็จริงๆถ้าเราทำการ พรวนดินไถนาเนี่ยผมว่ามันก็ประหยัดนะเบนซินอาจจะประหยัดแล้วก็แรงดีนะครับแรงดี
อืมอืม อืม
ค่อนข้างประหยัดเลยล่ะเพราะเครื่องรุ่นนี้ครับ
อืม
ยอดนิยม
โอ้น่าขับมาก
อ่า มันมันนุ่มไหมพี่
สองร้อยไมล์ต่อชั่วโมง
<laughs>
<laughs> โอ้โห
อ่าต้องถอดไปเลยพุ่นอ่ะ
เวลาจะตัดหญ้าเราจะเริ่มต้นยังไงเนี่ย
อ่าเมื่อกี้ที่พี่โจนะคือขับมาใช่ไหม
อืม อ่า
อ่าบางครั้งเราไปเจอพวก
ขับไปถึง
อ่า พื้นที่มันจำกัดอ่าซอกแซกอะไรเงี้ยเราก็สามารถถอดพ่วงนั่งขับเนี่ยออกได้แล้วเราก็เดินตาม
อืมอืม อืม อืม
อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูพี่เนี่ยมันจะมีสลักตัวนี้ครับเราแค่ยกนี่เฉยๆยกนี่หนึ่งทีแล้วก็ถอดที่ออกอ่ามันก็จะเรียบร้อยละ
อืม อ่าอ่า
อ่า ปึ๊บ อันนี้ก็เก็บไว้กันหาย
อืม
อ่านี่ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแค่เราเดิน
ใช้ได้เลยอ่า
ไม่ต้องเข็น
อ่า
เดินตามมันอย่างเดียว
อ่า
อ่าแต่ก่อนจะเดินตามพี่ต้องสตาร์ทก่อน <laughs> ไม่งั้นมันไปไม่ได้นะครับอ่าสตาร์ทเลยครับผม
โอเค อันนี้
อ่าใส่อ่าใส่เกียร์ว่างก่อน
ใส่เกียร์ว่างก่อนอ่า
เพื่อความปลอดภัยอ่าอ่าเลขศูนย์
เกียร์ว่างอยู่ที่เลขศูนย์
ครับ เร่งเร่งเครื่องนิดนึงครับ
อืม
อ่าโอเคพอถ้าเราเร่งเยอะแล้วมันจะควันดำหน่อยโอเคครับแล้วก็บิดเลย
อืม
โอเค แล้วก็ถอย
อ่า
อ่าตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย เออ
อ่า
อันนี้คือเราเดินตามอย่างเดียว
อือหือ เบื้องหลังก็คือเป็นลูกเกษตรกร ที่ยากจน ลำบากมาก่อน อะไรทำให้คิดว่า ลูกเกษตรกรจนๆคนหนึ่งเนี่ย ต้องมาสนใจการ สร้างเทคโนโลยีทางการเกษตรที่ ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ ก็ต้องพูดถึงตอนอดีตตอนเป็นเด็กนะครับ ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเครื่องจักรที่ผมใช้อยู่อ่ะ หนึ่งราคาสูงสอง
อืม
ผมเป็นคนที่ ตัวเล็กสมัยนั้นนะครับ
อืม
ผมอยากจะได้เครื่องจักรที่เล็กๆ
อืม
แต่มีประสิทธิภาพในการใช้งานได้หลากหลาย ด้วยความตั้งใจตั้งแต่เด็ก คุณพ่อคุณแม่มีรถ เก่าๆ
อืม
ผมก็เอามาลื้อเอามาแกะ
อืม
จนมีความ เข้าใจในเรื่องของเครื่องยนต์ระดับหนึ่งนะครับ
อืม
พอโตขึ้นมาก็พัฒนาตัวเอง
อืม
จนมาสู่การผลิตรถไถจิ๋วจอมพลังเหมือนวันนี้เลยครับ
อืม สิ่งที่คิดพัฒนาขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยคิดว่ามันจะช่วยเกษตรกรได้ยังไงบ้างในในเรื่องของการทำงานในเรื่องของอ่าต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ย
จริงๆแล้วทางรถไถจิ๋วจอมพลังมีนโยบาย
อืม
มาตั้งแต่ เริ่มแรกเลยนะครับว่าหนึ่ง อุปกรณ์ทุกชิ้น จะต้องซื้อในหลักร้อยหลักพัน
อืม
นะครับ แล้วก็สามารถเช่า
อืม
แล้วก็ผ่อนได้
อืม
นะครับซึ่งมีสถาบันการเงินทางด้านเกษตรเนี่ย
อืม
มีอยู่หลาย หลายสถาบันเช่นธกส
อืม
บัตรเครดิต
อืม
หรือว่าธนาคารต่างๆ ที่มีโครงการนี้
อืม
รองรับพี่น้องเกษตรกร ในอนาคตที่จิ๋วจอมพลังจะเปิดโอกาสให้
อืม
ทุกคนได้ใช้รถโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินสดครับนี่คือนโยบายของเรา
อืม อืม อืม
ครับ
คิดว่าสิ่งที่ทำทุกวันเนี่ยมันจะตอบสนองต่อความต้องการของคนรุ่นใหม่ยังไงบ้าง
สิ่งแรกนะครับที่ผม ที่ผมคิดในส่วนตัวผมเองก็คือ ตัวผมเองเนี่ย อายุ ตอนนี้ก็สี่สิบแต่ผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย
อืม อืม
จะเข้าใจเกษตรมากขึ้น เราจะสังเกตได้ว่าคนส่วนใหญ่ชอบท่องเที่ยวออกต่างจังหวัด
อืม อืม
ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มชอบถ่ายรูปสอง
อืม
อยากจะเรียนรู้เรื่องเกษตรแต่ทำยังไงให้มีอุปกรณ์ที่ง่าย
อืม อืม
ที่สะดวก
อืม
ที่สวยงาม ที่ดูดีผสมผสานกับ ยุคเก่ากับยุคใหม่ นี่คือนโยบายที่จิ๋วจอมพลังจะทำร่วมกับคนที่ทันสมัยกลุ่มวัยรุ่นต่างๆจะสัมผัส
อืม
รถเราได้
อืม
ทั้งความใช้งานเป็นประโยชน์และความสวยงาม
อืม
แล้วก็ง่ายสำหรับการเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆที่เรา
อืม
มีให้สิบรายการนี้ครับผม
อืม จากการได้มาเยี่ยมชม โรงงานขนาด เล็กของรถไถจิ๋วจอมพลังเที่ยวนี้ทำให้เห็นว่า ทางออกของเกษตรกรก็คือเราต้องกลับมาส่งเสริมคนที่สร้างเทคโนโลยีที่เหมาะสม ที่ชาวบ้าน ทำขึ้นมาเองจัดการเองได้ซ่อมแซมเองได้และราคาที่เข้าถึงได้นั่นก็คือราคาไม่ใช่หลักแสนหรือหลักล้านแต่เป็นราคาหลักหมื่นหลักพัน ตรงเนี้ย มันเป็นทางออก ที่เรามองเห็นได้ว่ามันมีแสงสว่างอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าเราไม่พัฒนามาสู่การพัฒนา ที่ให้พึ่งตนเองได้โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย ผมคิดว่า เราอยู่ได้ยากมากนี่คือทางออกนี่คือคำตอบฉะนั้นใครก็ตามที่ พัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมผมคิดว่าเราต้องช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้เขาเติบโตและพัฒนาไปได้เรื่อยๆนี่คือทางออกของสังคมเกษตรกรยุคต่อไปครับ การพึ่งตนเองหมายถึงการพึ่งตนเองในระดับปัจเจก ในระดับชุมชน ในระดับสังคมที่กว้างๆออกไป การพึ่งตนเองคือสิ่งเดียวที่จะทำให้มนุษย์มีอิสรภาพที่แท้จริง การส่งเสริมให้เกิดการพึ่งตนเองในระดับชุมชนในระดับสังคม คือทางออกที่เราขาดแคลนมาก วันนี้เราต้องหันกลับมา ช่วยเหลือเกื้อกูล คนที่ พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้เกิดการพึ่งตนเองให้ได้ นี่คือทางออกที่ยั่งยืนของพวกเราทุกคน